ใจนะไม่รู้ว่าปีนี้เขาทำไงแต่ว่าปีที่แล้วเป็นเรื่องเดียวกันเลยยาว
ใบเนี่ยอายุเท่าไหร่
ไปน่าจะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอง
หงหยกแจมปะ
โอ้ costume costume พี่ก็
เฮ้ยหัวหน้ามาแล้วอ่ะ
ฝากรักว่ะ
ไปไปลุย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 
โอ้ มาแล้ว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 
ไปไปกูสาวสีเด้อลุย
หงหยกไปเร็วเชื่อไหมฉันจะอ้วกเว้ยฉันกินปุ๊บหาย
ทำไมพี่เบลอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกันนี่จะเป็นหัวพี่เบ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่
จริงๆ
ลเกียวซ่า
กิน
หลังตู้พี่
ฉันกินซาลาเปา
เวฟให้แล้ว
เรียกไปแล้ว
ไปสองแล้วเตยแต่มันยังไม่หายฉันไม่รู้
เวฟเกียวซ่าให้แล้ว
ต้องกินอย่างนี้
ไอยาลดกรดอ่ะ กินด้วย มีอยู่ป่ะ
มามามา
พี่เบล
อยู่ในห้องนอนป่ะ ยาลดกรดอ่ะ
อะไรวะ ฉันเหรอ
ที่ของที่ให้พี่เตยไป
อ๋อ
ใครตด
บอกให้กินก่อนข้าว
อยู่ในกระเป๋า
ใครตดนะ
มันสองสามชั่วโมงกินเหรอ
คือมัน
กินพรุ่งนี้
ใครตด
เหรอ
ตาก็ไม่ล้างออก
ยาลดกรด
ยารถตด
อ๋อ
หน้าล้างออกหรือเปล่าน่ะคุยอยู่น่ะ
ยารถตดเนี่ย
อ๋อนึกว่าอ๋อฉันตดเธอตดก็ตอนฉันอยู่ในห้องนึกว่าพูดอะไร
หงอยู่
นั่งด้วยนั่งด้วยนั่งตรงไหนได้บ้าง
ฉันชอบตรงแดนเอาสปาเกตตี้ฉันไปกินแล้วตอนนี้แดนเอาสปาเกตตี้ฉันไปกินแล้ว
แต่เรื่องจริงวันนี้ไม่ใช่อะไร
ขอสั่งอะไรมาเพิ่มอีกได้ปะ
ไม่
นั่งเอ้ยตอนนี้เราซ้อมเนี่ยพี่
อะไร
หมูหยก
ใครกินอะไร
อะไร
ซ้อม blocking ครับผมอยู่ข้างหลัง
เอาปะ เขาให้กินก่อน
เขาจัดโหดมาก
อะไร
เขาให้กินหลังอาหารอ่ะ
ก็ว่ากลิ่นอะไรวะ
อะไรนะ
กินไปแบบ
ตองตด
ค่อยกิน
ตองตด
โอ้โหแบบ
แล้วพักนึงกลิ่นอะไรวะปุ๊บก็ยังไม่พูดแล้วพักนึง
มันจะแบบหายใจเข้าพอดีมันแบบ
เต็มเต็มอ่ะ
แบบ
พี่เบล
ตองตด
ตอนไหน
พี่เบลชอบกินค็อกเทลลมควันหมูว่ะ
ตอนที่ซ้อม blocking อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่ไม่ได้ตดไม่ตดถ้าตดจะบอกผม
ไอ้ตดเหรอ
อ้าวก็อยู่บอกว่าอยู่ปวดขี้แล้วเฉยๆก็มีกลิ่นขึ้นมา
ไม่ได้ตด ไม่ได้ตดผมไม่ได้ตดจริง
อ้าว
ช็อตนั้นน่ะ
ถังแน่ๆถัง
ผมไม่ได้ตดผมไม่ได้ตดช็อตนั้นน่ะผมไม่ได้ตดผมแบบ
สูดเข้าไปเต็มๆเลยตอน
เออกำลังแบบ
ไม่ต้องไม่ยอมรับ